<laughs> 36 ว่าซั่นแม่น้องเลนว่า พ่อน้องเลนว่าจังไหนล่ะวะตอนนี้ฮะ พ่อน้องเลนตอบให้แน่เร็ว คุณไพศาลถามคุณอ้อมคนสวย ทานข้าวหรือยัง หลายอยู่บ่เดี๋ยวนี้เห็ดปวกแดงออกแล้วบ่ ทั้งพุ่นเป็นจังได อุบลบ้านเฮาฝนบ่ตกน้ำบ่ท่วมแล้วเนาะช่วงนี้เนาะบ่มีน้ำย่างวนซ้ายวนขวาไปดึงแขนผู้นั้นมาเขาก็บ่ลุกบ่ลุกเพิ่นว่าซั่น16 คนเพิ่นว่าซั่น สวัสดีน้องอ้อมคนงามๆ สวัสดีน้อง สวัสดีคนสวยน้องนุ่นนน สวัสดีครับสันคุณสวัสดีคุณเตียงเด้อคุณสีในเนาะเนาะพี่สมหมายก็เป็นครีเอเตอร์คนหนึ่งที่มีคุณภาพครับผมขอบคุณหลายๆครับพี่สมหมาย สวัสดีค่ะพี่สมหมายว่าสันครับคุณวงเดือน สวัสดีคุณวงเดือนนะ คุณวงเดือนก็สวัสดีครับน้องอ้อม น้องนนนก็ทักทายสวัสดีสิริพรสวัสดีจ้าว่าสัน อ่านแบบตื่นเต้นโอ้ย หลายๆเด้อครับยังมาลงเฮือนนี้จักคนเนาะโอ้ยนี่คือ ความจริงใจของครีเอเตอร์ด้วยกันเนาะขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณพ่อว่าสันครับผมบ่ปฏิเสธครับคำว่ารอครับผม สวัสดีเด้อครับเด้อคุณวงเดือนเด้อว่าสันครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี <coughs> สวัสดีน้องดาก็สวัสดีค่ะน้องอ้อม น้องเวนก็ ส่งหัวเรียกหมู่มาให้ว่าซั่นเพิ่นเห็นผมอยู่ใหญ่อยู่คนเดียวมันว่างเว้ง เพิ่นก็ไปเอิ้นหมู่ผู้นั้นผู้นี้มาแล้วสอดหมองหันสอดหมองนี่เพิ่นมาโอ้เพิ่นใจดี หลายเด้อครูปิกเด้อพี่โนนคนสวยอ้อมเดียวดายว่า อ้อมเดียวดิว ไม่ใช่อ้อมเดียวดาย <laughs> คุณพี่ในมาเป็นพลังบวกสวัสดีครับคุณบ่าวเพลงทักทายครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับมาหาบ่มีหมู่มาขบบ่นี่คือมาเมื่อไรเพิ่นก็ถามว่าหมู่ไปไสเบิดแล้วเพิ่นว่า <laughs> หมู่ไปไสเบิดแล้วว่าซั่นน้องนุ่งผู้ ไม่ เวลาหน่อยเนาะสวัสดีคนเข้ามาฮอดเพิ่นก็ทักทายคนเลยครับคนก็จับไม้จับมือจ้าน้องโน่นว่าสายบุญพาสุขยินดี คุณเตียงเพิ่นว่ายินดีครับยินดี โอมเดียวเดียวเนาะขอบคุณน้องสวยสดว่าสั่นคุณสายบุญว่าสงสัยคุณสายบุญไปตามมาเนาะไปจูงแขนมาคุณผู้ปีกคนสวยน้องวันดีอ่านให้หรือภาษาอังกฤษอ่านบ่ถึก <laughs> คุณเบนให้น้องอ้อม ไปทำกับเขาวครับน่าจะเป็นลูกชิดนะเอ้าเปอร์เซ็นต์ยางไม่โอเปอร์เซ็นต์นี้ไม่มีเลยเปอร์เซ็นต์หมดได้ไงวะ ทางภาคใต้เขาเรียก คมตัวนี้ธรรมชาติของคนหล่อเนาะธรรมชาติของคนหล่อขอบคุณมากที่รู้จักโอ้ที่พูดความจริงเนาะ หน้าหนาวจัง <laughs> จ้าตามสบายเลยค่ะว่าสัน ครับสวัสดีค่ะคุณชัยยาสวัสดี ชาวคีเตอร์เพื่อนพ้องน้องพี่เขามากันเยอะเนาะ มากหน้าหลายตาผมก็หนีไปหาตัดผมอยู่ ก็สนุกดีครับตาก็หลับไปเรื่อยตาก็หลับหลับ เมื่อคืนนอนกี่ชั่วโมงคืนหลับน่าจะประมาณ สวัสดีจ้าพี่บ่าวเพลงว่าสันครูไอ้น้องโนนว่า โทรศัพท์ผมเป็นยังเนาะครับ ก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะครับ เวลาอ่านหนังสือก็สิมีมารมาผจญคันนั่นคันนี้อยู่ สวัสดีครับคน สวัสดีจ้าคนงามว่าซั่นธรรมชาติของคนหล่อค่ะ โอ้โห คำคมนี่สุดยอดเลยครับ มาแล้วจ้าน้องเบนว่า มาแล้วน้องเบนมาแล้วพี่สายบุญเอ้ยน้องพี่น้องเบนมาแล้ว รอบกันก็เวียนหัวแหละครับก็ดีใจนำพี่น้องป้องปายเนาะญาติมิตรมิตรสหายบ่ใช่ บ่แม่นทางโน้นก็ทักทายอย่างแบบ เซอร์ไพรส์ที่ชยาบุตรดาก็อ่ะ สวัสดีครับคุณเบน สองคนชัดเจนค่ะว่าสั่นสองคนชัดเจนน้องอ้อมว่าครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับน้องวันดีอ่านให้หรือภาษาอังกฤษอ่านบ่ถูก <laughs> คุณเบนให้น้องอ้อม ไปทำกับข้าวครับ มาครับกินของหวาน กินลูกชกทานอะไรครับ ลูกชกภาษาใต้เขาว่าลูกชกเคยกินไหมครับ ไอพี่นุ่นครบแล้ว เพื่อนไม่ครบไม่เป็นไรเพื่อนครบแล้วน้องนุ่นน้องอ้อมเพื่อนเยอะ อย่างไรเนาะมาหนาเนาะ มาหนา คิดในเรื่องข่อยเมื่อยข่อยคิดบ่ได้หรอกข่อย ในพิจิตรค่ะสวัสดีจ้าน้องอ้อมขอบคุณมากเลยครับพี่ใน อ้องมาสั่นครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี <coughs> สวัสดีน้องดาก็สวัสดีค่ะน้องอ้อม น้องเวนก็ ส่งหัว สวัสดีคุณในคุณชัยยาเนาะสวัสดีค่ะวสัน สวัสดีค่ะวสันครับผม อากาศ จริงหรือคะวสัน <laughs> สายบุญ สายบุญบอกพี่น้องอ้อมว่าเพื่อนเยอะน้องอ้อม สวัสดีครับน้องอ้อม ค่ะคุณชัยยาน้องนนท์ก็สวัสดีคุณชัยยาครับสวัสดีจ้าคุณชัยยาอ้าวมาเลยคุณชัยยานี่ก็มาด้วยเหรอน้องนนท์ สวัสดีจ้าพี่บ่าวเพลงว่าสันครูไอ้น้องนนท์ว่า โทรศัพท์ผมเป็นยังเนาะครับ นักครีเอเตอร์ทั้งหลายทำธุรกิจทำงานก็มีความห่วงใยในการที่ผ่าน stream ผ่านเวลาต่างๆสะสม